สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบอุปกรณ์อาจารย์เน็ก เพิ่นซื้อไมค์มาใหม่ตัวพี่น้อง นะครับ ซื้อไมค์มาใหม่ครับ ทดสอบเพิ่นแหน่ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อน พุ้นนะ ทีมงานเฮาก็ได้ เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้พี้เด้อพี่น้อง สิตั้งกล้องไว้พี้ แล้วก็ย่างไปบรรยายอยู่พุ้นนะครับ ตอนนี้อาจารย์เน็กลาวก็นั่งเฮ็ดหยังบุ ผู้ใดมาบาด เบิ่งสิลักถ่ายพวกนี้เด้อ สิลักถ่ายเด้อ สิลักถ่ายแล้วก็ให้มันเว้า พี่น้องเด้อ ผมสิลักถ่ายเด้อ โอ้ มาแต่ไสน้อเนาะ มาแต่ไสน้อเนาะ ผมเสียงไมค์ไว้เด้อพี่น้อง มันแบบมันแนมบ่เห็นไมค์ผมนะ แล้วก็ผมตั้งกล้องไว้ มันก็บ่เห็นกล้อง เบิ่ง อิหยังมาแต่ไส ฮะ อิหยัง เอาให้มันเฮ็ดหยัง
อ้าว เพลงใดอะ
ข้อยลักถ่ายมัน
เอาอิหยัง พอตั้งเสื้อนี้มา
อิหยัง
แนวใส่ตะเกียบ เอาอันนี้มาไว้ ถ้าไว้ทอดปลาส้มให้พ่อ
โอ้
อันนี้มาไว้ใส่ตำบักหุ่ง เวลาเอาทอดแล้วมันจั่งบ่อมน้ำมัน
เอา มันก็อมตัว เฮ็ดหั่นท่อนบักใหญ่ปานนั้น
อุ้ย มันบ่
คันลองหั่นคือพ่อบอกเบิ่งติ
มันทอดยากแล้วพ่อว่า
มันบ่ยากดอก
มาพ่อมา เอาของอายอยู่หลังรถพันเดี๋ยวเอาลง เอามาแม่
ไปไส
มาพี้ ไปเฮ็ดหยังหั่น
โอ้
อุ้ย นี่ลืมบอก
อิหยัง
สอบไมค์บ่นี่
บ่ได้ทดสอบไมค์นะ บ่ได้ถ่ายนะ
เอ้า
ไมค์ก็อยู่นำ
พ่อ
โตบ่ได้อยู่นำ
นี่ พ่อ หนังสือมาเช็ดกระจกมาห้องน้ำ
สิเช็ดกระจกอิหยัง สเปรย์ฉีดผมตัวนั้น
มันไม่ใช่ อ่านสิ เงาวับไปกับตา
เอานี่ฉีดลองเบิ่งนี่ เอามา
ใส่พ่อ เฮาบ่มีผ้าเช็ด เอาไปฉีกกระดาษมาเช็ด
นี่ เอา นี่
ซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยตัว
โอ้
แต่แม่ย่าแม่ญิง
ซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยแม่ย่าแม่ญิงมันว่าพี่น้อง สิเฮ็ดเวียกได้ส่ำใด
เอาพ่อ เอากระดาษมาเช็ดแหม บ่มีกระดาษหนังสือพิมพ์บ่
นี่ดอก
สมุด
กระดาษเก่าซุมเขียนแล้วนะ เอามา โอ้ คือสร้างดูแท้ คือสร้างดู คือสร้างคือซื้ออันแนว ฉีดกระจงกระจกมาแท้ เออ พี่น้อง สร้างดูสร้างขยันหมั่นเพียร
หมั่นเพียรเรียน
อย่าฟ้าว
เขาสิ <laughs> เขาสิเฮ็ดตอนใดซั่น
เขาก็ให้มันกัด อันนี้ซะก่อน
มันสิมากัดหยัง เขาก็สีดแล้วก็เช็ดเลยตัวพ่อ
บ่ เอาลองเบิ่งซั่น โอ้ กระดาษบ่พอ มันต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์พร้อม กระดาษมันต้องใหญ่เด้
โอ้ย กระดาษขาดหมดแล้ว
เอาก็เอาห่อหลายๆ อันตั๊ว
เอามันสิเบิด
เอาก็ห่อทีละสองอันตั๊วเนาะ บ่มีกระดาษนะพี่น้อง ไปหากระดาษก่อน โอ้ รถจะล็อก โอ้ มาดูแท้เนาะ เนาะ
เอาพ่อ นึกว่าพ่อไปหากระดาษ
ไปหาไสเดี๋ยวนี้
ครับ พ่อซื้อหนังสือพิมพ์มาแหน่เด้อมื้อหน้า
ซื้อมาหยัง คุมื้อนี้เขาเบิ่งข่าวอยู่ในอัน
ซื้อมาใส่กระจก
โทรศัพท์แล้ว พุ่นน่ะ จักไม้กงไม้กวาดอิหยังกองอีเหลี่ยอยู่ โอ้ย ออกบ่น้อเนาะ
อ้าว นี่มันเป็นอีหยังนี่ เป็นคราบหยังพ่อ
คราบขี้คร้าน
บ่แม่น มุ่นเบิดละกระดาษ บ่ฮอดห้องน้ำดอก
แบบเด้อ ผมบ่รู้ดอกว่าพี่น้องได้ยินเสียงบ่ตอนนี้ ขณะนี้นะครับ ผมแค่ทดสอบซื่อๆ นะครับ จักก็เปิดไมค์บ่หรือหยังบุ เอาล่ะ ได้ส่ำนั้นละ
ไปฉีดในห้องน้ำกระจกก่อน โอ้ กระจกในห้องน้ำก่อน เอ้า พ่อไปไส
อิหยัง อันนี้
ไปเช็ดกระจกห้องน้ำก่อน มันบ่เห็นหุง
โอ้ ตัดแต่งปกแล้วพี่น้อง แต่งปกคลิปแล้ว
ปอกได้แล้วบ่นี่ มันเปิดอยู่บ่นี่
แต่ว่าอย่างนี้มันจะเป็นไม่ค่อยอะไร
เฮ้ย ไม่ได้เขียนเท่า ยินบ่คันว่าสิ
ได้ยิน อันนี้จริงจัง แต่ว่าตอนนั้นได้ยินอยู่
ว่าสิก็ได้ยินนะ
เอาไหม ก็ยังมาใหม่
ไม่ ไปหาสีกระดาษมาก่อน
กล้วยนี่มันต้องเกือบสุกแล้วพี่น้อง ต้องตัดออกจากเขี้ยมันนะครับ แต่ว่าก็เหลืองนั่นแหละนะครับ มื้ออื่นน่าสิกินได้นะครับ ฮะ แสดงว่าความเร็วเน็ตเจ้าบ่มีแล้ว บ่ คลิปโดนบ่ คลิปตัดแต่งบ่ บ่ เอ้าว่า ผู้อื่นเขายังลงปึ๊บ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  ของข่อยก็ยังลงปึ๊บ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 อยู่ แต่ว่าคันตัดแต่งโดนๆ แม่นอยู่ เน็ตใกล้เบิด โอ้ วันนี้ดูพ่อครัวของเรานะครับ อาจารย์เจินเชินครับผม นี่ โอ้ ผัดหยังน้อนี่เนาะ
ครับ หน่อไม้ใส่หมูครับ
โอ้ หมูสามชั้น เราชอบกินอาหารชั้นสูงครับผม นี่แจ่วครับผม ขนาดหมูเขายังบ่กินชั้นเดียวไหมพี่น้อง เขากินสามชั้นขึ้นครับ
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่นี่ไก่จักชั้นนี่
ไก่บ้าน
ใส่ปลาแดกบ่นี่ เออ โอเค <laughs> โอ้ ได้หุงข้าวบ่นี่
หุงครับ
หุงบ่ หุงหลายบ่น้อ อิ่มกันบ่น้อ นี่นะพี่น้องนะครับ ไปหยังบัด เออ สิบ่ดูบาทหนึ่งบาทเดียว บ่เข้าไปนำดอกห้องน้ำ นี่ครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศ แต่ละมื้อก็อยู่จั่งซี้ละ ก่อนสิขึ้นไลฟ์ครับ กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ จั่งได้ขึ้นไลฟ์สดกันนะครับ บางมื้อก็ไลฟ์แล้วก็มากินอีกเทื่อนึงก็มี ตามอัธยาศัย ผู้ใดหิวก็กิน ผู้ใดบ่หิวก็กินคือเก่าครับผมนะครับ โอ้ คือจั่งเป็นทรงสิมืดๆ ต้องหันหน้าใส่ไฟเด้นี่นะครับ วันนี้ทดสอบอุปกรณ์เสริมของอาจารย์สเน็กเก๊กนะครับ ตัวตึงแห่งทีมงานเจริญศิลป์ของเฮา มื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาน้องๆ ไปเบิ่งรถแห่นะครับ น่าสิออกแต่เช้าอยู่ดอก ไปดูรถแห่นะครับ เพราะว่าตามที่คลิปอาจารย์อนันต์ลาวเว้า ลาวว่าวันเสาร์ใส่เรียบร้อย ลาวว่าวันเสาร์เรียบร้อย วันอาทิตย์ใส่ระบบไฮดรอลิก วันจันทร์ก็คือมื้ออื่นนี่สิใส่ระบบ VIP ลาวว่านะครับ แล้วก็วันอังคารอาจจะได้ไปหาอาจารย์ช้างนะครับ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นวันจันทร์เนาะนะครับ มื้ออื่นวันจันทร์เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นสิฮอดไสแล้วรถเฮานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปดูกัน ติดตามกันพี่น้องนะครับ รอชมพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ รถแห่เจริญศิลป์ของเฮานะครับ ขอบคุณพี่น้องครับนะครับ ฝากพี่น้องติดตามกดแชร์กดไลค์เนี่ยก็แล้วกันนะครับ กดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องเขม กมลชัยนะครับ ทีมงานน้องๆ รถแห่เจริญศิลป์ของเฮาทุกคนนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้แน่ก็แล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับนะครับ แนวใดบ่ดีนะครับ คำบอกคำจาใดบ่ม่วนต้องขออภัยพี่น้องนำเด้อนะครับ แนวใดบ่ถืกหูถืกตากราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เอาไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ บาย